สวัสดีครับ ผมชมรมนนทบุรีครับ ครับผมกรพงศ์พุทธวงศ์จันทร์หรือ ทองนครขอนแก่นอำเภอศรีบุรีจังหวัดอีสานใต้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสุนทริศถึงวันที่บุตรนะครับเป็นเป็นตัวแทนของอีสานนนท์ครับวิธีของอีสานใต้นะครับแต่เป็นอีสานนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับผม ประธานชมรมนราธิวาสครับ ก็ ก่อนอื่นขอสวัสดีท่าน นายกสมาคมแล้วประธาน ทั่วประเทศครับวันนี้แล้วก็สมาชิกที่ผู้ที่เข้าอบรมนะครับอยู่ประมาณ สิบสองล้านนะครับครั้งนะครับ ตั้งชื่อแฝงว่า ชมรมศรีวิชัยนะครับ ศรีวิชัยมียะลานราธิวาสปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับก็เสนอว่าน่าจะมาจัดหาดใหญ่ ถ้าหาดใหญ่ก็คิดว่าพวกเราตรงนี้น่าจะไปร่วมได้มากนะครับ ก็ก็ต้องดูสถานการณ์อีกนิดนึงนะครับก็อยากให้พวกเราไป ใต้นะครับสถานที่เที่ยวมากมายแล้วก็อากาศก็ดีในช่วงนี้นะครับถ้าลิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือจะบอกว่า นราธิวาสปัตตานี ยะลาก็ยังมีของดีอีกเยอะนะครับให้เราทำความเข้าใจ ในเรื่องการท่องเที่ยว นี้นะครับได้ไปเที่ยวสามจังหวัดนะครับจะได้ รู้จักจังหวัดนราธิวาสมากขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะฟังแล้ว เพราะว่าวันนี้เราน่าจะมีท่านใดที่คิดว่าจังหวัดชมรมของท่านเนี่ยพร้อมที่จะเป็นประธานในการจัดงานเสวนาในครั้งที่ว่าใช่ไหมคะอ่างั้นเรามีสองที่แล้วนะคะ
ลพบุรีแก้ปัญหาเรื่องลิงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะไปลพบุรีก่อนนะครับลพบุรีก็ท่านประธานก็อาวุโสแล้วก็มีความพร้อม ก็ไม่ไกลกรุงเทพมากนักนะครับการเดินทางก็คงสะดวกนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ขอสนับสนุนลพบุรีครับ
อย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะคะ
แล้วเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกและคณะกรรมการจัดงานทุกท่านและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ
เรียนท่านประธานชมรมนราธิวาสครับคุณสมโชตินะครับที่รักที่รักเขาพวกกันครับเขาพวกกันดีมากเลยนะครับ แล้วก็ลพบุรีปีนี้ได้รับเกียรติจาก ทางประธานชมรม หลาย ๆ ชมรมนะครับ ให้ลพบุรีจัดปีต่อไปนี่ครับ ก็ขอเชิญชวน ชมรมแล้วก็สมาชิกของสมาคมนะครับ แล้วก็ประธานชมรมด้วยนะครับไปเที่ยวลพบุรีครับจะพาไปดูรถไฟกลางน้ำครับรถไฟกลางน้ำ แล้วส่วนสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับไปเที่ยวลพบุรีครับรถไฟกลางน้ำครับ